วิธีการทำคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยสูตรนี้อร่อยหอมเข้มข้นห้ามพลาดนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดเมนูเด็ดอย่าลืมกดติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ วันนี้จะชวนเพื่อนๆไปทำเมนูง่ายๆเลยค่ะ แถมอร่อยด้วยนะคะ วันนี้จะชวนไปทำคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยค่ะ วิธีแล้วก็ขั้นตอนการทำง่ายมากๆเลยนะคะทำมาเสร็จแล้วน่ากินแบบนี้แน่นอนเลยค่ะ รสชาติจะเข้มข้นหอมอร่อยเลยนะคะ ใครได้ทานเป็นต้องชอบแล้วก็ติดใจแน่นอน เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนแล้วก็วิธีการทำกันเลยค่ะ ในขั้นตอนแรกเลยค่ะ จะนำคะน้าฮ่องกงนะคะ มาปอกเปลือกตรงโคนค่ะ บริเวณตรงนี้ ปอกออกไปได้เลยนะคะ ลอกบริเวณนี้ออกก่อนนะคะ ลอกก้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็นำเอาไอ้คะน้าฮ่องกงค่ะ ไปล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็พักทิ้งไว้ให้สะเด็ดน้ำก่อนค่ะ แล้วก็ก่อนนำเอาไปผัดนะคะ ถ้าเกิดว่ามันต้นลำต้นเนี่ยมันยาวเกินไปนะคะ ก็สามารถตัดได้ค่ะ เวลาทานจะได้ทานสะดวกนะคะ แล้วก็ให้ทำการแยกระหว่างไอตัวก้านค่ะ กับตัวยอดนะคะ แยกออกจากกันไว้ค่ะ เตรียมในส่วนของคะน้าฮ่องกงเสร็จแล้วค่ะ ก็ให้เพื่อนๆนะคะ เตรียมแป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะพูนค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ในส่วนของแป้งข้าวโพดค่ะ ให้ละลายน้ำไปเลยนะคะ แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะพูนค่ะ ใส่น้ำสะอาดลงไป4ช้อนโต๊ะค่ะ คนให้แป้งละลายค่ะ แป้งข้าวโพดเตรียมไว้เท่านี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งเตานะคะ แล้วก็ใส่ น้ำค่ะ ลงไปในกระทะนะคะ แล้วก็ต้มให้เดือดค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทำการลวกไอตัวคะน้าฮ่องกงกันก่อนนะคะ ใส่น้ำลงกระทะแล้วค่ะ เคล็ดลับนะคะ วิธีการลวกผักให้สีสวยค่ะ ไม่ดำนะคะ เติมเกลือป่นลงไปค่ะ ประมาณนี้นะคะ ใส่เกลือลงไปแล้วก็รอให้น้ำมันเดือดก่อนนะคะ ระหว่างรอน้ำเดือดค่ะ ให้เตรียมน้ำสะอาดนะคะ แล้วก็ใส่น้ำแข็งลงไปค่ะ เดี๋ยวพอเราลวกคะน้าฮ่องกงเสร็จนะคะ เราก็จะน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ ผักมันจะได้สีสวยแล้วก็กรอบขึ้นนะคะ หลังจากน้ำเดือดแล้วนะคะ ใส่ก้านลงไปลวกก่อนค่ะ จับเวลาลวกก้านค่ะสักประมาณ2นาทีนะคะ ระดับไฟที่ใช้ในการลวกค่ะ ก็ใช้ไฟกลางได้เลยนะคะ ครบ2นาทีแล้วก็หรี่ไฟลงหน่อยค่ะ ตักก้านคะน้าขึ้นมานะคะ แล้วก็น็อกน้ำเย็นไว้เลยค่ะ นำในส่วนของยอดนะคะ ลงไปลวกต่อค่ะ แล้วก็ต้มต่อนะคะ อีก2นาที ระหว่างที่ปลารอลวกยอดคะน้าค่ะ ก็จะนำเอาก้านเนี่ยขึ้นก่อนนะคะ พักสะเด็ดน้ำใส่ตะกร้าไว้เลยค่ะ ส่วนตัวยอดคะน้านะคะ เมื่อครบ2นาทีแล้วค่ะ ก็ตักขึ้นเลยค่ะ พักใส่น้ำเย็นไว้นะคะ หลังจากลวกคะน้าค่ะ น็อกน้ำเย็นเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็พักทิ้งให้มันสะเด็ดน้ำหน่อยนึงนะคะ หลังจากคะน้าค่ะสะเด็ดน้ำดีแล้วนะคะ ก็นำมาเรียงใส่จานไว้ก่อนเลยค่ะ น้ำหนักของไอตัวคะน้าฮ่องกงนะคะ300กรัมค่ะ นี่ค่ะ เรียงแบบนี้เสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปดูในส่วนของวิธีการทำน้ำมันหอยราดกันค่ะ นำกระทะขึ้นตั้งเตาเลยค่ะ จากนั้นเปิดไฟกลางนะคะ ให้เติมน้ำมันลงไปนิดนึงค่ะ ใส่กระเทียมเจียวสัก1ช้อนโต๊ะนะคะ แต่ถ้าไม่มีกระเทียมเจียวค่ะ ใช้เป็นกระเทียมสดนะคะ แล้วก็ ทำการเจียวหรือผัดให้มันเหลืองก่อนค่ะ คะน้าฮ่องกง300กรัมนะคะ ปาจะใส่ น้ำมันหอยค่ะ100กรัม น้ำเปล่านะคะ นี่ใส่ไปในถ้วยที่ใส่น้ำมันหอยนะคะ น้ำเปล่าก็ใส่100กรัมนะคะ แล้วก็คนให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วค่ะ แล้วก็ปาจะใส่เพิ่มความหอมค่ะด้วยซอสปรุงรสนะคะ1ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทรายขาว1ช้อนโต๊ะค่ะ น้ำตาลทรายขาวนะคะ ถ้าชอบหวานมากค่ะ ก็เพิ่มเติมได้ค่ะ แต่ถ้าไม่ชอบทานหวานนะคะ ก็ปรับลดระดับลงได้ค่ะ จากนั้นก็คนส่วนผสมให้มันเข้ากันนะคะ นี่ค่ะ หลังจากมันเดือดแล้วนะคะ แป้งข้าวโพดค่ะ ถ้าเกิดมันนอนก้นอยู่นะคะ ก็คนให้มันละลายค่ะ แป้งข้าวโพด1ช้อนโต๊ะพูนค่ะ น้ำสะอาด4ช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ แล้วก็รีบคนนะคะ ถ้าเกิดมันข้นไปค่ะ สามารถเติมน้ำลงไปได้นะคะ นี่ค่ะ หลังจากแป้งมันสุกเดือดแล้วนะคะ นี่ระวังติดก้นค่ะ คนให้ถึงก้นไปเลยนะคะ แตะชิมรสชาติดูค่ะ ถ้ารสชาติใช้ได้แล้วก็ปิดแก๊สไปเลยนะคะ แล้วเราก็นำเอาน้ำมันหอยค่ะ มาราดที่คะน้าฮ่องกงได้เลยนะคะ คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยค่ะ ก่อนนำไปทานหรือก่อนจะเสิร์ฟนะคะปาจะโรยเพิ่มเติมค่ะ ด้วยกระเทียมเจียวนะคะ นี่ค่ะ ขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ค่ะ เราก็ได้คะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยทานกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ สูตรนี้หอมอร่อยเด็ดเข้มข้นแน่นอนเลยค่ะ อย่าลืมลองไปทำทานกันดูนะคะ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ วิธีการทำคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอย สูตรนี้ทำง่ายมากๆเลยค่ะ วันนี้ปาก็ขอฝากวิธีการทำคะน้าฮ่องกงน้ำมันหอยนะคะ ไว้เพียงเท่านี้ค่ะ ก่อนจบคลิปนี้ถ้าเพื่อนๆถูกใจแล้วก็ชอบเมนูนี้ปาฝากกดไลค์กดแชร์ ฝากกดติดตามช่อง papeega Channel ด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับเมนูง่ายๆสไตล์ papeega Channel ค่ะ